หน่อยเผยความลับมิว นิษฐาอุ้มท้อง3เดือนถ่ายละครแต่ไม่มีใครรู้ ได้สัมผัสรสชาติการเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ของวงการ มิว นิษฐาที่ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกอย่างน้องมาริน ไปเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ท่ามกลางคำชื่นชมยินดีอย่างล้นหลาม ทั้งแฟนๆและเพื่อนดาราล่าสุดผู้จัดคนสวยหน่อยบุษกรวงศ์พัวพันธ์ได้เผยเรื่องราวความลับช่วงท้อง3เดือนแรกในกองถ่ายละครดวงตาที่3พร้อมระบุข้อความว่า ยินดีด้วยนะคะ น้องมาลินน่าเอ็นดูมากค่ะ เอาจริงน้องมาลินเล่นละครดวงตาที่3อยู่กับแม่มิวในช่วง3เดือนแรกนะลูกโดยไม่มีใครรู้ ต้องบอกว่าแม่มิวเก่งมาก อดทนที่สุดเลยแม่มิวคงแพ้ท้องแต่ไม่บอกใคร มะม่วงเท่านั้นที่แม่มิวถามหาทุกครั้งที่ออกกอง ขอบคุณแม่มิวแม่ปู และน้องมารินด้วยนะลูก แอดมิวนิษฐา